แล้ว
ตาย
ตาย
ถึงนั้นแก่
ตายไม่มีอีกแล้ว
ต้องกูตายเพื่อน
แล้วกูเติมนะ พิมพ์ stream อยู่
เนี่ย
โอ้โหตายพี่
ในเพจชื่อ
เฮียแม่งเยอะไปว่ะไอ้สัตว์
เยอะไป
โคตรเยอะอะเยอะสัตว์หมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่อยากเยอะ
เลยว่ะ
แม่งประมาณ30ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เข้าไปเลยอย่าเพิ่งรีบวิ่งเข้าไปเด็
รอดิเราลงนี่ดับลงมาแล้วเหรอ
เอามาแล้ว
พี่กิน
มาเต็มป่าพี่กินมีตัวเข้าขวาตัวหนึ่งมีตัวเข้าขวาตัวหนึ่ง
พี่กินต้นไม้ตึกส้มตัวนึง
ผมพี่กี้หลังเต็มเลย
ต้นไม้ตรงตึกส้มตายแล้วนะ
หลังอะไรวะ
มีหลายตัวเลยโต้งมี
ในตัวไหนตัวนอก
ยังไงเราก็ต้องไปคุมเพื่อนก่อนนะเฮ้ยรอเพื่อนเกิดมาก่อนทั้งนั้นอ่ะมารวมก่อนมา มารวมก่อนมาเฮ้ย
ตาจอนมาว่ะ
มารวมก่อนเฮ้ย
งงเลยได้ซิกซะงั้น
เฮ้ย
ปล่อยเลยใครตายในเมืองปล่อยแล้วเกิดมาใหม่เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเข้าเมืองเฮ้ย
ไม่ได้เข้าไม่เข้าไปอ้อมไปอ้อม
เฮ้ยกูอยู่หลัง
ตาจอนมาตาจอนมาเลยตาจอน
เออ ไปหนึ่ง
เมื่อวานทั้งวันเลย
รอเพื่อนรอเพื่อน
แหลกจังวะไอ้เหี้ยเล่น FPS 30 40ทำไงให้หาย
พี่กินไปอยู่หินได้ป่ะพี่
เมื่อวานกูเหลือ20
ตำรวจเต็มเลยเพื่อนทำไงให้มันหายวะโคตรน่าเบื่อเลยไอ้เหี้ยเล่น
นั่งมีหมดอ่ะตำรวจบ้าน
โคตรเต็มที่เซิร์ฟ
มันเยอะเกิน
น่าเป็นที่เฟล
เออดูดิ
เอ็มก็ต้อง ตลอดเลย
ยิง30ตัวแม่ง
อย่างนี้มันลูกกระสุนได้ใช้ให้นั่นหน่อย
มา ไปรวมหินกลางก่อนมา
เพื่อนไหน
รวมหินกลางก่อน ไปเดี๋ยว
เกิดแล้วลงหินส้มนะครับ
เขามี snipe ใช่ปะเขามี snipe ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะ
ไม่มีเสียงอะไรเลย
ถ้าตึกส้มเยอะมากๆอ่ะใจเย็นไม่ต้องรีบเว้ยเราอะโอบไปทางข้างๆหน้าตึกส้มอ่ะแล้วตีจากทางในป่าได้เดี๋ยวกูยิงตึกส้มให้ทีละตัวอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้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  กูเห็นแล้วตรงตึกส้มอ่ะเดี๋ยวกูยิงให้เรื่อยๆใจเย็น
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมีต้นไม้
ต้นเอทิก้าพี่เอทิก้าลงพี่กินหลังเอทิก้าลง
หลังไหน
เนี่ยหลังป่า
ในป่าเหรอเราดักมุมเลยดักมุมไว้ดิดักมุมไว้
โอเคโอเค
ฮัลโหลเอทีมาเลยนะ
โอ้
อีกแล้วเหรอ
เหมือนโดนวีเดสกู
ต้องมีอยู่แล้ววีเดสอ่ะ
เขาถอย
ไม่ดีอะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเราโดนสองทางแล้วเนี่ย
ต้นไม้ตำรวจแตก
ไม่ดีแน่แน่
เราโดนตอนแล้วนะเว้ยเอทีลงเต็มป่าเลย
เอทีลงเต็มป่าไม่ว่าเว้ยทุกคนมาโดนออกมาว่ะ
เราโดน
ส้มตายหนึ่ง
เราโดนประกบตอนเนี้ย
อินโยกมาริมน้ำมา
ตายสองแล้วตายสองแล้ว
ต้องโยกโซนออกอ่ะไม่งั้น
โยกขวาฉีกขวาฉีกเข้ากลางป่าเลยไปฉีกเข้ากลางป่าเลยเฮ้ย เราวิ่งไปทางริมน้ำมาโซนจุดเกิดริมน้ำอ่ะไปตรงนั้นก่อนมา
ดิมึงมาดิมึงมาดิ
มันมีอะไรวะ
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
คนเยอะก็จะมี
เออ30 คนน่ะ
อุ้ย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 จะตาย
เฮ้ยข้างหน้าเราตัวนึง ตายตายตาย
เยอะเยอะเยอะบอกไว้เลยว่าเยอะต้นขวามือก็มีตัวนึงต้นพุ่มข้างหน้านี่ก็มีตัวนึงเกิดอีกตัว
ไอ้บี้อยู่ในตำรวจอะไหวปะ
ไม่ไหวพี่จอร์จ
ตำรวจเลยไม่ไหวเหรอ
ล่วงเลย
เฮ้ยยิงว่ายิง ไอ้ที่เมื่อกี้กูโดนเพื่อนยิงก่อน เออกูหันหลังมาแม่งตัวนึง
เกิดชุดเต็มหนึ่งอ่ะริมน้ำมาเห็นเปล่า
ได้แล้ว ให้พี่กิน
เอทีแล้วเอทีอยู่หน้าเรา
ค่อยๆค่อยๆไป
มาแล้วพี่
เอทีอยู่หน้าเราสองตัว
พี่ถอยไปก่อนไหมพี่กิน
เออไม่เหมาะนะเฮ้ยเดี๋ยวปืนกลก็อย่าเพิ่งถอยทิ้งห่างระยะเพื่อนก่อนเว้ย อันเย็นรอเพื่อนเกิดมาเรื่อยๆก่อน เนี่ย AW
M200 M200
เออนั่นแหละช่างมันเอาเป็นว่าเราวิ่งเข้าเมืองมาวิ่งเข้ากลางป่าก่อนเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราเต็มเลยช่วยเคลียร์หน่อยเฮ้ย
เยอะมากอ่ะ
เราก็โดนโอบแน่นอน ตอนเนี้ยแน่นอนเว้ยเราเอ้ยมาฟังกูรวมเลยรวมโซนมามันอยู่ไหนเฮ้ย ตรงริมน้ำเนี่ยพูดดิ หยบอะไรกันน่ะถ้าไม่มีก็วิ่งดิไม่มีก็วิ่งดิ ไปคุมก่อนดิ เสร็จปุ๊บเราโฉกขวาไปแล้วอ้อมเข้ากลางป่า เข้าไปที่กลางป่า อย่าวิ่งทางกลาง เดี๋ยวเราโฉกขวานี่ไปเดี๋ยวพี่เอาสไนโคบอย่าเพิ่งนะรอรวมก่อนมารวมก่อน เร็วๆเก็บหลอดวิ่งทุกคนเลย ค่อยเดินมา AT อยู่หลังต้นไม้แทบทุกต้น
ตอนนี้ AT ประมาณ20กว่าตัววิ่งเข้ามา
เอางั้นปล่อยทางนั้นไม่ต้องสนใจ เราโฉกขวาไปรับเพื่อนเว้ยเราไปแบบครบๆดีกว่าไม่ต้องไปทีละคนหรอก
ใครมันพูดอะไรอยู่
ไม่ตาย เจ็บแล้วอยู่ตรงหินหน้ามึงอะใครอะใครที่ใช้ฟาร์มาร์เมื่อกี้อยู่ตรงหินหน้ามึงตัวนึง
เออกูยิงตายไปตัวนึงแล้วตัวผู้ชาย
เหลือตัวชุดเต็มเหลือตัวชุดเต็ม
กูเข้าเซิร์ฟฟาร์มกันดีกว่า
ยังไม่ตายเมื่อกี้
เจอละ
เข้ามาทำอะไรจ๊ะ
อยู่ตำรวจเพื่อนไม่อยู่ตรงนั้น ได้เล่นไหม
หลังต้นไม้พุ่มเอทีตายหนึ่งตัวเหลืออีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้พุ่มเนี่ยหลังต้นไม้พุ่มหน้าเราที่มีบังเกอร์ใครกำลังวิ่งไปเจอซ้ายมือกัน
ไอ้การ
ซ้ายมือ การซ้ายมือ
การซ้ายอันซ้ายเออ
พุ่มเหรอ
เออ
AT มาแล้ว
เออก็นั่นแหละ AT กูตายไปคนหนึ่งแล้ว เย็นนะไม่เร่งไม่ต้องช้าเขาไม่ต้องช้าเขา ค่อยๆไป
ริมน้ำเกิดได้ปะ
ได้
ได้เพื่อนอยู่เต็มเลย
เดี๋ยวรีบไป
รอเพื่อนเก็บรอวิ่งเลย มารวมโซนเลย
ต้องรอหลอกไปกันเลย
รวมมาเราค่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปกินแล้ว
เคลียร์จากต้นไม้ข้างหน้าก่อนนะไป เราไปเคลียร์ต้นไม้ข้างหน้าเราก่อนไปแล้วค่อยๆโฉบเข้าเมืองไปเรื่อยๆ เราอ้อมไปทางบ้านสองชั้นนะเว้ยห้ามเข้าเมืองนะเว้ย จุดเกิดริมน้ำเกิดมา3คนชุดเต็ม3คนเลย4คน5คน6คน4 5คนทั้งหมดเกิดริมน้ำระวังต้นไม้พุ่มนี้มีล่าสุดมีนะต้นที่มึงอยู่อ่ะข้างหน้ามึงอ่ะ
ต้นไม้ โอ้โหแม่ตัวเลย
แตกแตกแตก
ตาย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 
สวยมาแล้วมันนำมาจากริมน้ำด้านมาหยุดก่อนหยุดเก็บของ
โอ้ริมน้
เฮ้ยริมน้ำเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวต้นไม้รอเดี๋ยวต้นไม้รอ
เดี๋ยวหมด
กูมีหลังไว้กูมีหลังไว้
ยังอ่ะตรงหินตายยัง
กูมีหลังไว้เอ้ยกูเอาสไลด์ยิงให้กูเอาสไลด์ยิงริมน้ำให้ฟังกูกูมีหลัง
ฟังจริงเลย
ริมน้ำริม
เดี๋ยวกูยิงให้เอาสไลด์ยิงให้ให้ไม่ช้าเข้ามากูว่าแม่งแตกหมดอ่ะมาดิ
ใจเย็นหรือเปล่า
เฮ้ยขวามันฉีกซ้ายมันฉีกซ้ายเรา
เดี๋ยวก็รู้ใครนิ่งกว่ากัน
เฮ้ยสไลด์กระเป๋าใหญ่เห็นแล้วสไลด์กระเป๋าใหญ่
แต่สองพี่แต่สอง
เฮ้ย VS กระเป๋าใหญ่ ไม่ใช่ดีหว่า
เฮ้ยตายสองแล้วตายสองแล้ว
เห็นปะขี่ซ้ายมาตัวหนึ่งยิงเลย
ตายสามแล้วตายสี่แล้ว
สวย
ตายห้าแล้ว ตายหกแล้วไม่ตายเออตายหกตายหกตายหกแล้วเฮ้ย
มีหลังเข้าระวัง
เออเห็นละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่นี่ดีกว่า
สไลด์สไลด์สไลด์
เฮ้ย
อ๋อเอ็น94นี่มา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเอ็นแล้ว
หลังเข้าซ้าย
สวย เข้าหลังตาย
ขาเล่าขาเล่า ขึ้นมาดิ
อุ้ยแสงมา
M200 M200
M200 อยู่นี่กันเดินสองชั้นอยู่เดินสองชั้น
ใช่เหรอ
200อยู่เดินสองชั้น
ไอการได้ยินไหมเนี่ยรับดิ
เฮ้ยมันชาร์จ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 
ใครชาร์จ
เกมมือกูรอเกมเลขอะไร
เกิดมีตำมันวะเนี่ย
เลขอะไร
ผมเล่นขวา
สวยแดงสวยเลยแดงสวย
ระวังตัวที่เกิดมาใหม่ด้วยนะ
โอ้โหตายว่ะไอ้เหี้ย
บอกหน้าเรามี
เออเลยละ ตายก็มี เอาขวาเอาขวา
มันชาร์จเราไป10เลยมันชาร์จเราไป10เลย
โอ้โหข้างเลยว่ะ
เห็น M200 แล้วเห็น M200 แล้ว M200 ใส่กินที่สุด M200 ใช้กินที่สุด
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เห็นแล้ว ตาย M200 ตาย ตายปะวะไม่ตายนี่หว่า
ตามตาม
ตาย
โอ้ยเหี้ยโดนเอ็ม200
โอ้โหตายตัว มีตายตัวเนาะ ตายตัว มีสามตัว
เฮ้ยน้ำเข้า
โอ้โหแม่
ตาย
สวย
ไป
คุมไว้คุมไว้ใจเย็น
เดี๋ยวเดินขวา
อ้อมขวาเต็มเลย
โอ้มันโถมาเยอะมากไอ้จีมันยึดได้เลยนะ
ให้กูดีไหม
สัตว์
เพื่อนตายเยอะแล้วอ่ะ
ได้ปะ
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห โดนเลย200โอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหแม่งมาแม็กกูหมดอ่ะ
มาเรื่อย
แม็กแล้วอ่ะใครมีแม็กให้กูมั่งวะ
เฮีย